ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่รู้ไม่จำไม่ได้เฮ้ยมึงนั่งโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
อะไรคุณต้องการหาหาตึก
อาณาโคตรเหี้ยเลยสัส
เออโคตรน่ากลัวท่านั่งอ่ะ
เฮ้ยอัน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 นี้เป็นใครบ้างเนี่ยมันไม่ขึ้นชื่อด้วยนะประเด็นอะ
เฮ้ย เออไม่ขึ้นชื่อด้วยไอ้เหี้ยเล่นยากจัดเลย
เออ
F เปิด
ใครเป็นใครบ้างทีเนี้ย
ไม่
เปิดปิดไฟได้ด้วยกดชิปคือย่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมีมาไงเนี่ย
ฮะ
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ยเพื่อน
เอ้ยมันเปิดไฟยังไงอ๋อ F
มันน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดูนั่งเล่นยากจังวะไอ้เหี้ย
มัน มันบอกว่า
อะไรอะให้หา
ไอ้ประตูล็อกมันต้องหาอะไรมางัด
มันเหมือนไม่ใช่ Roblox เลยว่ะ
บล็อกชายไฟทรูต้องมีอุปกรณ์เหรออุปกรณ์งัดแงะเข้าเหรอ
เอ้ยมึงนั่งนี่มึงนั่งนี่มึงนั่งนี่อ่ะมึงนั่งนี่
ใช่แล้วลองลองเดินรอบๆก่อนก็ได้
เฮ้ยมีมีตุ๊กตาหมีด้วยตุ๊กตาหมีด้วยโอ้เสียเสียตังค์
เห็นแล้ว
มันต้อง
เอ้ย
ไอ้สัส
ซื้อ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยใครเป็นใครเนี่ย
มัน ไอ้ตุ๊กตาหมีมันบอกว่ามันจะ jump scare ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก็เดี๋ยว กูกูคือคนนี้เออกูอยู่ตรงข้างต้นไม้อ่ะ
ไม่มึงจะบอกไปทำไมล่ะไม่ต้องบอกก็ได้
มันไม่รู้มันจำไม่ได้เหมือนเดิมไหมเพื่อนชุดเหมือนเดิม
โอเค
เออ
เออชุดแม่งเหมือนกันสัตว์
อ่ะชุดเหมือนกันหมดอ่ะ
เออ
คุณนึกว่าสลิมหรือเสื้อเหลือง
คือต้องทำอะไรอ่ะมันให้เราทำอะไรเนี่ย
กู
ให้หา
มันบอกว่าให้เราเราไปหาอุปกรณ์มางัดประตูอะงัดโซ่หน้าประตูอะ
ไม่รู้ เออต้องหาอุปกรณ์มันคือวัตถุอ่ะ
เดี๋ยวกูเดินหา
โอ้ยเปิดไฟ
เครื่องตัดมั้งที่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตัดเหล็กมั้ง
เหมือนไม่ใช่เกม Roblox เลยสัตว์
เฮ้ยกูกูว่าไปเล่นเตเกตเตเกตเถอะเฮียยังไม่น่ากลัวขนาดนี้เลยสัส
อะไรไอ้มึงกลัวเหรอ
เออ
รอบรอบนี้แม่งไม่เหลี่ยมแล้วอ่ะ
ไอ้นี่ยอมรับเลยเหรอ
กูยอมรับเลยเฮีย
แม่งไม่ใช่ผีเหลี่ยม
มึงดูดิไอ้เฮียไม่ใช่ตัวเหลี่ยมด้วยนะเว้ย
แล้วแม่งภาพแม่งกูนึกว่าสองดีสัตว์
เราคุยถังขยะได้ปะ
ก็ ก็มันทำให้น่ากลัวไอ้เพื่อน
เฮ้ยนี่ไง
เจอแล้วเหรอเฮ้ยโอ้ยเหี้ยเขาเห็นตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
ตุ๊กตาตุ๊กตา อ๋อ
แล้วไอ้เหี้ยตีหายเงียบแล้วเว้ย
ไอ้กูเดินหาอยู่เนี่ยจะเอาอะไรไปงัดอ่ะเนี่ย
กุญแจปะนี่ไงนี่ไงนี่ไงไฟฉายยักษ์ไฟฉายยักษ์
นี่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 เอาไฟฉาย
ไปฉาย
เติม
ไม่ใช่ไอ้สัส
ใช้ไม่ได้มันต้องซื้อ
นี่ไงเนี่ยเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้วเรียก
สอง
เอ้ย
แล้ว
เพื่อน
กูถามพวกมึงมึงจะเข้าไปจริงเหรอ
กูก็
ไป
หาที่ทาง
จะกู
ดิเพื่อน
เลยเพื่อน
ถามเจ๊ว่ามึงจะเข้าจริงเหรอวะ
ไม่ฟังนะฟังนะฟังนะไอ้เนี่ยฟังฟังฟังกูฟังกู
มึงเรียก
เออ
ใครแผ่วเดินกลับไป
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนชาบี้อลอนโซ่เลยสัตว์
กูไปละ กูไปแล้วเพื่อน กูกูไม่เข้านะ
ตาบี้มันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
เอาเลยเพื่อนกูไม่เข้านะสู้ๆ
เฮ้ยพวกมึงพวกมึงก็เข้ามาดี
ไม่ใครกลัวออกจากแก๊งกูไปเว้ย
กลัวอะไรอ่ะ
เออ
เฮีย
เออกูออก
เออ
ไม่ไม่
แล้วหนึ่งกูออกละ
ใครใครไม่ฟังก่อนเว้ยฟังก่อนเว้ยถ้าใคร
กูขอออก
อ่านโน้ตอ่านโน้ต
กลัวหรือใครไม่กล้ามึงเดินออกประตูไปแล้วไม่ต้องเรียกพวกกูว่าแก๊ง
ถูกสัตว์
มีโน้ต
เมย์มึงอ่านดิกูแปลไม่ออก
เวลแต่โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้สับมันยากอะ
ยแม่
กูเจอกุญแจกุญแจไปเพื่อน
แต่เฮียอะไรเนี่ยอ่านยากจัดเลย
มันมันมันบอกว่าให้ให้เราไปเช็คอ่าที่ตู้เย็นอ่ะ
ไปเช็ค
ตู้เย็น
อะไรมีคีย์ด้วย
ใช่ตู้เย็น
ห้อง
คีย์
ไม่
ในห้อง
แต่
ไม่มึงเข้ามาเถอะ
ครัว มันบอกว่าให้เราไปเช็คในตู้เย็นที่ห้องครัวเพื่อที่จะไปหา
หาออฟฟิศคีย์
office key
เออ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางออกสำหรับพวกคุณแบบออกไปเลย
ออกไปจากชีวิตเขาได้ไหม
โอ้อุ้ย
ออกไปจากชีวิตพวกนั้น
ไม่ได้อันเนี้ยอันนี้ไม่ได้
อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งไหลมาหากูเอง
อะไร อะไร อะไรอะไรไหล
ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
เออพวกมึง
เนี่ยตะกี้
คือใคร
ใจเย็นดิอย่ากลัวอย่ากลัวผี
ตะกร้าเนี่ย
Roblox จนตัวเหลี่ยมดิ
เฮ้ยมึงฟัง
ไม่แล้ว
อย่า
มึงมีสติดิวะ
มันเหลี่ยมไอ้เหี้ยอะไรกูไม่เห็นเหลี่ยมสัก
เออ
เดี๋ยวรอแคนนอนโอ้ยยังเปิดไม่ได้
ไม่เห็นเหลี่ยมสักอันเลยไอ้สัตว์
ห้องห้องครัวอยู่ไหนเนี่ยห้อง
วะ
เฮ้ย
ครัวอยู่ไหน
ไปไปไงอ่ะ
ห้องครัวอยู่ไหนว่า
This door cannot be open นี่ไง
นี่ไงมึง
โอ้กินหมดเลยไอ้เหี้ย
กูเจอละ kitchen door
ไหนไหน
อันนี้มันห้องอะไร
กูเจอห้องครัวแล้วเดินเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาแล้วเลี้ยวเข้าซอยอะ
ไหนไหนไหน Warden Warden Center
ตะวันไปไหน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตีแม่งน่ากลัวอย่างวะใครเนี่ยไอ้
กูโดน jump scare
พวกมึงไปไหนไอ้พวกมึงเป็นใครเนี่ยสองสองคนเนี่ยพวกมึงใครเนี่ยไอ้ป้าตะวันเหรอ
เหี้ยนี่ใครเนี่ย เดินไปโคตรน่ากลัว กูถือไฟฉายอยู่เนี่ย
กูก็ถือ
กูถือไปฉายเหมือนกัน
เอ้ยพวกมึงหยุดทะเลาะกันดีเย็ดแม่เดี๋ยวกูด่าเลี้ยงตัวเลยไอ้เหี้ย
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่
คือนั่นแหละไอ้เหี้ย
พวกมึงอยู่ไหน
เมย์เข้าประตูมาเลี้ยวไหนวะห้องครัว
ไหน
เออแน่กู
ตาม
เอากุญแจไปไหนอะทีเนี้ย
ตามมาก่อนตามมาก่อนอยู่อยู่กันเป็นกลุ่มก่อนดิเฮ้ยตาอยู่
กูกู คือ
นี่ไง
มาก่อน
ตอนเนี้ยก
เดี๋ยวละเจอละเจอละ
ชีเก้นนี่ไงนี่ไงู
กูกูเปิดเปิดเปิดตู้เย็นแล้วมันบอกว่าเราต้องใช้ไอ้เครื่องมือมางัดเพราะว่าประตูมันแจมเราต้องไปหาเครื่องมือมางัดก่อน
อ๋อเออ
เครื่องมือ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงเครื่องมือเอ้ย
ห้องเครื่อง
ใช่ใช่
ไฟฉายสัตว์
ก็ห้องเครื่องมือไม่น่าอยู่ในห้องครัวนะกูว่านะ
เอ้ยเล่นไพ่เล่นไพ่เล่นไพ่กันเล่นไพ่กันมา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 
เออแม่งเล่นไฮโลดีกว่าสัตว์เล่นไพ่ดีกว่า
เออ
มามาเล่นไพ่
เฮ้ย
เฮ้ยประตูห้องนี้เปิดได้
เล่นไพ่ไม่มีไพ่บนโต๊ะพอดี
ปังอยู่ไหนวะไอ้นี่ไข่ไปเนี่ย
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแฉลงเว้ยกูเจอแฉลงแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
เอามาเอามาเอามา
โคบอล
มันบอกว่า
ล็อก
เฮ้ย
เออลิฟต์ลิฟต์ใช้งานไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงอย่านั่งอย่างนี้เดินดิสัตว์
ใคร
<laughs> ใครอะ
มีสักคน
มากูงัดประตูให้เอ้ยตู้เย็นให้เพื่อน
วางฟิล
มันบอกว่าใครมันมีคนเอา
ต้องการฟิล
fuse box ไปเราต้องหาเอา
เอามือออกมาป้ามือออกมา
fuse box มาใส่เพื่อจะใช้ลิฟต์
ไอ้เหี้ยตอนมึงโคตรเหี้ยเดินอย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
ต้องไปห้องไหนทีเนี้ย
มึงดูดิ
เออเหี้ยน่ากลัวจัด
ดูดิ
เหี้ยล็อกหมดเลย
เอ้า
อ่าฟิวบ็อก
เหรอ
มีที่งานแล้วเพื่อนกูมีที่งานแล้วให้กูไปงานประตูมันเนี่ย
อ่าฟิวบ็อกอ่ะ
ไปประตูแรกไป
ไปไปไปงัดไปงัดตู้
กูต้องหาฟิวบ็อก
ประตูแรก
เย็นนะไปงัดไปงัดตู้เย็นอะ
ไปตู้เย็น
โอ้โห
เจ็ดแม่เดี๋ยวมันการดีทางงานอ่ะ
ไม่อยากจะเตือนมึงนะว่าเปิด
สัตว์
กูดูมึงดู
เปิดอะไรก็ระวังด้วยนะ
ไม่อยากจะคิดภาพถ้ามันมันมาเป็นตัวมันจะเป็นยังไง
ดูมึงดูท่าเดินกู
ไหน
ท่าเดินกู ที่คนน่ากลัวยัดแม่
<laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าท่าลงสไปเดอร์แมนนะสัตว์
นี่ไงเจอละ
แน่กุญแจไปไปมานี่ออฟฟิศอย่างนี้ออฟฟิศอย่างนี้
ไหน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 
ซ้ายมือนี่ปะ
นี่ใช่ออฟฟิศหนึ่งอะเปิดได้ปะ
แล้ว ทำไมแล้วตัวกูไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรเข้าในนี้วะไอ้สัตว์กลับบ้านนอนไม่เอา
ไม่เว้ยมันมีคนหายนะเนี่ยมีคนหายเนี่ย
ใคร
ไอ้ตี
กูเองเพื่อนกูเองกูมาแล้วกูมาแล้ว
อ๋อ
<laughs> ให้ตามตามหาโค้ดเหรอ ตามโค้ด
เฮ้ยรหัสรหัสรหัส
ไงโอ้โหผมมาใส่นี้ผมมาใส่นี้
เอ่อโค้ดแรกอยู่ที่ถังขยะในห้องครัวโค้ดสองอยู่ที่เอ่อกล่องกล่องไฟอ่ะในห้อง maintenance room แล้วก็
เดี๋ยวกูไปห้องครัว กัน
Under box
เอ่อ
behind mirror
ห้องไฟอยู่ตรงไหนวะ
โค้ดโค้ดที่สามอยู่ใต้กล่องในห้องเก็บของโค้ดที่สี่อยู่ที่เอ่อหลังหลังกระจกที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ตัวเนี่ยถือไฟฉายอยู่หน้าประตูเนี่ย
ไงนี่มัน
ไม่
นั่งอยู่เนี่ย
มันมันไม่มีถือไฟฉายเว้ยไม่มีครับ
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นกูนั่งไหมเนี่ย
กูไม่เห็นเห็นเห็นอะไรเห็นอะไรละแต่มึงไม่ถือไฟฉายห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ในห้องน้ำกู หาห้องน้ำก่อน
store ห้องเก็บของ
Healthcare in the kitchen
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็ kitchen ปะ
มันเคยเห็นนะ
เออ
เคียวตี้นี่ไงห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่เนี่ย
อะไรในห้องครัวนะเมย์
บ้านไปไหนละ
ไอ้เหี้ยห้องน้ำล็อก
นี่เป็นถังขยะ
ถังขยะถังขยะ
นี่ไง
เออ
ถังขยะนี่ไงนี่ไงถังขยะ
มันล็อกเราต้องหากุญแจว่ะ
มีเงินตกอยู่ละ
ห้าเลขห้าเพื่อน
มึงเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วผีมันออกมายังไงน่ะ
ไอ้ยตีมงเจอเลข
ห้องห้อง
ไอ้เหี้ยห้องน้ำ
ห้าเหรอ
นี้เข้าไม่ได้
อ๋อเลขห้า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 
เออ เลขห้าอยู่ข้างถังขยะเพื่อน
เออเลขห้าจริงห้าห้าห้า
ห้องไฟ แฉลงเราเอาได้แค่อันเดียวเหรอไม่มีอะไรเก็บแล้วเนาะ
แล้ว แล้วประเด็นคือเข้าห้องน้ำ
นี่ห้องเก็บของ
ไหนห้องเก็บของ
กูว่ามันต้องหา
ได้ฟิลกูได้ฟิลอันหนึ่ง อันนี้กุญแจเพื่อน
เออเอาไปใส่ในห้องไอห้อง
อ๋อมาเอาฟิว
กุญแจเลขสี่
maintenance
กูเจอ
เลขสี่เลข
มาใส่เ
ห้องสี่
สี่
อาฟิวมาใส่นี่เอาฟิว
เลขสี่เลขสี่
เอาฟิวมาใส่ในนี้เพื่อนตั้งไปไหนป้าป้าไปไหนละ
แต่เอามา
ไม่อันไหนอันดับสองวะอันไหนอันไหน
กูอยู่นี่
กูอยู่ห้องฟิวอ่ะห้อง
สองอ่ะสองคืออะไร
ไอ
ไฟอ่ะเอาฟิวมาใส่นี่
อันที่สองต้องไปต้องต้องไปที่ห้องห้องไฟห้องไฟ
เหี้ยแม่ง ห้องน้ำน่ะที่มึงหยิบมา
ไหนไหนไหนด้วยกุญแจมาห้องน้ำ
กูต้องกุญแจมาเปิดห้องน้ำไหม
เออได้ได้เอาไป
เออ
ห้องน้ำเหรอวะ
ได้ปะ
แล้วก็ under the box in storage room ห้องเก็บของตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เออได้ได้ห้องน้ำ
ของนี่ไง
เฮ้ย
ห้องน้ำ
สวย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 
หน้าต่าง
ได้ฟิลแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยอันอันที่สามเลขสี่
เฮ้ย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 ใครเปิดไอ้เหี้ย
ห้องน้ำเจอยังอ่ะเจอเลขยังห้องน้ำอ่ะ
กูเองกูเองกูเอง
มันบอกอยู่ตรงหน้าต่าง
ห้องน้ำเลข มันอยู่ตรงไหนหน้าต่าง
under
เลขอยู่
ไม่ใช่
under เหรอ
ไหนวะ
เนี่ยของอันไม่
ข้าง
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่
ล่างเหรอ
เดี๋ยวนะเอ้ยตะกี้ตะกี้ตรงห้องไฟมันเลขอะไรนะ
ไม่ใช่ มันบอก behind ไม่มันบอก
เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
นี่ไงเจ็ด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 
behind mirror
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไหนอ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้องน้ำเจ็ด
อะไรวะ
ต่อไป
เรียงเลข
สี่
ต่อไปห้องไหนอะ
สี่เจ็ดเจ็ดปะ
สี่ไม่ใช่แรกสี่ไม่ใช่แรก
ต่อไปห้องไหน
เอ้ยไม่คือกูอยากรู้ว่าไอ้เลขเลขที่สองอ่ะมันเลขอะไรนะ
อันแรกห้าอันแรกห้า
เลขสองมันต้องสี่ปะเพราะหลังกล่องเนี่ยมันมีเลขสี่
ไม่เออแล้ว
ไม่อัน
อันนี้ใช่ห้องสองปะ
แต่
ที่สองมันคือเลขอะไรมันคือมันคือห้องไหน
สี่
ไอ้ห้องที่สองมันอยู่
ห้าสี่เจ็ดเจ็ด ตอนนี้ห้าสี่เจ็ดเจ็ด
ห้าสี่ห้าสี่เจ็ดเจ็ด
ใช่
ก็ครบเลยหรือเปล่าเพราะมันมีแค่สี่อัน
ห้าสี่เจ็ดเจ็ด
ครบยังใช่ใช่ครบละห้าสี่เจ็ดเจ็ด
อ่ะเอาเดี๋ยว อ่ะ
ไม่ใช่
ลองสลับดิลองสลับ
ไม่ ลองลองห้าเจ็ดสี่เจ็ดดิ
อืม
ห้า ห้านี่ไงเออ
เฮ้ยได้
โอ้ย
สวย
เฉยไอ้เหี้ย
มึงฉลาดเหมือนกันนี่หว่า
เออขี่อยู่กับไอ้เมย์ขี่อยู่กับไอ้เมย์
เออ
ไอ้เมย์เอาขี่ไป
ไอ้วันแม่งฉลาดครั้งแรกเลยว่ะ
เย็ด
โอ้โหได้ตัวร้ายอุ้ยเหี้ย
มันไปไหนให้ไปไหนต่อวะ
เอาอีก
ต้องไปไหนอะ
โอ้แจเปิดห้อง
ไม่รู้
ไปห้องห้องมานี่มานี่ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ไหนอ่ะ มึงใครอ่ะ
มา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 นี่มานี่มานี่มานี่
กด
เออแล้ว
มานี่มานี่กู
นั่งกดนั่งกดนั่งกดนั่ง
แล้วมึงแล้วมึงคน
อยู่ทางเดิน
กดนั่งกดนั่ง
ไหนอ่ะแล้วมึงคนไหนอ่ะ
กูอยู่ทางเดินเนี่ยเพื่อนกูอยู่ทางเดินเนี่
อ๋อไอ้นั่นนี่บ้าน
อ๋อโอเคโอ
ยมามา
นี่บ้านเอ้ยได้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 ไอ้เหี้ย
เคโอเค
แม่งเอ้ยเว้ย
ทางนี้ทางนี้คุณว่าใครไง
<laughs> แล้วเสือกเจอ
นี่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 
กดนั่งนะ
หน้าเหมือนกันทำไมวะ
นี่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 
อ๋อ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ปะ
เห็นเปิดได้เลย
เอาเลยปะ
ไปไปไม่ได้มันคือไอ้
อะ เปิดไม่ได้อะ
Warden key อ่ะเราต้องหาประตู Warden อ่ะ
ประตูเด่นเหรอวะ
กูดูอ่ะเด็ด
เปิดทุกประตูแม่งเลย
ตู้ไหนวะไอ้เหี้ย เออมึงเดินไปเปิดเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอสักประตูหนึ่งอ่ะ
เออฉัน
ไอ้เหี้ยนี่คือประตูเลย มึงเดินมาข้างหลังดิ
มึงส่งไหนมาอ๋อ
กูนั่งอยู่
โอ้ยได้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 ละโอเคไม่ต้องบอกกันอะต้องบอกกันใครนั่งอยู่อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
โอเค
อย่านั่งมั่วนะเพื่อนอย่านั่งมั่วนะใครจะ
ครบยังครบยัง
เออ
มันคือห้องอะไรอ่ะ
ใครจะเรียกอะไรกดนั่งหน่อย
ห้อง Warden
อุ้ยไอ้เหี้ยมือใคร
ห้องวอร์ด
ไหน
เฮ้ยไหน
ไม่
อะไร
อุ้ยไอ้สัตว์
ไหน
พ่อมึง
อะไร
หยิบ
เฮ้ยมันยื่น
เพื่อน
อย่างนี้เมื่อกี้อะ
กุญแจมันยื่นกุญแจมาให้เว้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่ใจดีใจดีเกินใจดีเกิน
อะไรเพื่อน
เฮ้ยใจดีเกิน
อะไรบ้าง
เฮ้ยมันมีห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
electronic box
มือคนเลยนะเว้ยเมื่อกี้ ไอ้สัตว์
ไม่เปิดไฟเหรอ
เหี้ยกูดุ้งเลย เปิดไฟป่ะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
เออเปิด บอกเลยเขาไอหาโค้ดและเช็คว่าอะไรอะ
เจ๊ของเราอะ
security
เจอ
ค้นหาโค
รักษาความปลอด้ภัย
ด
Warden ประตูประตูรักษาความ
มันมีสี่ประตู
เอ้
ปลอดภัย
เนี่ย
ยตะกี้ตะกี้ไอ้ตีมันหยิบไอ้ห้องไอ้กุญแจห้องรักษาความปลอดภัยไปนี่มึงก็ต้องไปเปิดที่ห้อง
เออ ใช่ห้องรักษา
เออ
security อ่ะ
ความปลอดภัยอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เปิด
เดินเดินไปไหนก็เจอ
เอ้ย อยู่ฝั่งตรงข้ามปะ
เจอแล้ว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 มามามา
อยู่ไหนวะมึงคนไหน
เย็ดแม่แล้วคนไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ทางลิฟต์อยู่ลิฟต์อยู่ลิฟต์เพื่อนอยู่ลิฟต์ทางลิฟต์เนี่ยทางมาลิฟต์
นั่งนั่งกดนั่งดิ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ทางเนี้ยมา
คิวตี้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยได้ยินปะมึงได้ยินปะ
เออ
กูได้ยิน
ดีดีดี
เสียงอะไร
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ได้ยินนี่
เสียงวิทยุ
เสียงซ่าๆ
อ่านอ่านโน้ตดิ
อ๋อ
อ๋อ
อ่านโน้ตดิใครอ่านเป็นอะ
ที่ผ่านมาประมาณ
กูแปลภาษาแล้วเพื่อนกูแปลภาษาละ
อะไรเนี่ย
ตั้งแต่ปีสองสี่หกหกเราจะปิดสถาบันแห่งนี้เนื่องจากมีความท้าทายมากมายและเผชิญต่อ อ่าตลอดหลากหลายที่อะไรครับปีที่ผ่านมาสถาบันนี้เป็นโอ้สถาบันบำบัดบำบัดจิตแห่งนี้ได้ออกแบบให้ผู้ป่วยถึงร้อยคน มีผู้ป่วยรายหนึ่งที่มีอาการทางจิตรุนแรงเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เจ้าหน้าที่สูญเสียควบการควบคุมส่งผลให้เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยจำนวนมากต้องสูญเสียและน่าเศร้าในวันนั้น
เหี้ย
คือตายอ่ะ
แล้วให้กูไม่ไม่ข้อให้ข้อมูลเลยเนี่ย
เออแล้ว
คือเหมือน
แต่ว่า
ไงต่อ
ว่า
กูว่า
มันจะบอกว่าเอ่อที่
มันแค่บอกประวัติอะ
มันจะเริ่มมันจะเริ่มออกล่าแล้วแหละ
เนี่ยมันมันปิดลงอ่ะ
มันจะเริ่มออกล่าแล้วแค่นั้นแหละกูดูทรงแล้วมันบอกว่ามีผีอ่ะ เริ่มออก
ส
เชี่
ล่าแล้ว
สรุป
ยมันจะคนมากกว่าว่ะไอ้เหี้ย
กูใส่ฟิลอันที่สองอะเพื่อน
สรุปง่ายๆคือ
ขาดอีกสอง
สถานดับจิตอันนี้คือมันเปิดมาเมื่อปีเอ้ยมันปิดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองแปดแล้วเหมือนว่าไอ้เหี้ยคนที่แม่งแบบเป็นแบบคนที่ต้องบำบัดอะแม่งเป็นบ้าไอ้เหี้ยแล้วกัดคอคนที่บำบัด
เออ เออไม่ไม่แล้ว
มันก็เลยหลอน
อ่า
ปัญหาคือตัวกูมันอยากรู้อยากเห็นเหี้ยอะไรถึงมาอะไรแบบนี้
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งประตูไม่มีสี่บาน
กูอยากรู้เหมือนกันเว้ย
เออ เปิดไม่ได้สักบาน
เอ้ยอย่าบังอย่าบัง
ปิดให้หมดดิรำคาญหน่อยไอ้เหี้ย
ยังไงยังไงไฟติดแล้วปะตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ติดละนี่ไฟปุ๊บแม่แป๊บได้กินนี่อ้าว หนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่
ฮะ เอาแล้วมึงปิดหมดทำไมอ่ะ
มันมีไฟ
แล้วหนึ่ง
มันจะมีมันประตูมันจะเปิดออกอันนึง
หนึ่ง
ใช่ไหมมีไฟเหรอ
สอง สี่ อ่ะเปิดละหนึ่งสองสี่เปิดละ
ตะกี้ ตะกี้ใครเปิดอะไรอยู่ดีไฟไฟมันกระพริบอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
กูนำ
ได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
All can now be open
ได้แล้วสวยสวยสวย
ติ๊กแค่โคตรเก่งอ่ะ
มันจะมีไขควงเว้ยตรงนี้ตรงนี้มาไขควง
เอ้ยนี่ไงไขควง
ใช่ไขควง เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยใคร
อุ้ย
ได้ยินเสียง
ร้องไห้อ่ะ
อุ้ยไม่ได้
วะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน twerk มัน twerk มึงดูดิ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 เฮีย
ไหนไหนไหน
work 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 work
เพื่อน
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอา
เอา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 
เอ้ยมัน twerk ให้กูดูเฉยเลยอะอะไรอะ
เอา
เข้ามาเนี่ยแม่งมึงเปิดประตูมามัน twerk อย่างเงี้ย เออเออมัน twerk
แล้วแล้วมันเป็นอะไรเหรอ
แค่ควาง
เหรอ
มันเป็นอะไรเหรอ
แค่ควางมา
มันมันมันจำหน้าจอไปแล้ว
อันนี้คนตายเหรอ ไอ้เหี้ยบำบัดคนหรือแม่งเอามาเอาคนมาทดลองวะตรงเนี้ย
ใช่
เออ
เออ
ห้องทดลองคนชัดๆเลยทรมานนั่นแหละห้องเนี้ย
เฮ้ยนี่ไง
แล้วนี่หาอะไร
เนี่ย
ได้ป้างไปไหนวะเนี่ย
กูกูหันหลังไปแม่งอยู่โคตรโง่เลยไอ้เหี้ยอุ้ยมีตัวคานขาดอ่ะตัวอะไรวะคาน
เฮ้ย
อะไรวะ
ผ่านไปอ่ะ
อะไรมันการหันไปวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันขาดขาดมาทางเนี้ย
เฮ้ย ซ้ายขวาเพื่อน
ขายดิ
ซ้ายซ้ายขวาตัน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยสะดุ้งเลยสัตว์
อะไร
ใครโดนอ่ะใครโดนอ่ะ
อะไร ไอ้เหี้ย
กูโดนไอ้เหี้ยแล้ว
อะไรวะไม่เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเอ้ยกูกูนำมาเยอะพวกมึงนำบ้างเนี่ย
เออไปไปไปใครจะนำก็นำ
นำไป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 
กูนำกูนำมาเยอะละ
นำไปสิไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กูดมตูดใครอยู่เนี่ย
ไปดีนำไปดีใครนำอ่ะ
เอ้ยมึงก็ไปดิ
นำไปสิ ใครไม่กลัวก็ไปสิไอ้พวกปากกิ่งๆอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงเปิด
กูนำมาเยอะแล้วกูหันหลังไปแม่งอยู่อยู่แบบอยู่ตัวติดกันสามคนเลยไอ้เหี้ย
เปิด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 ดิเปิดช่องเลย
เฮ้ย มีด้วย มีเปล่า
เฮ้ยอุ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 ้ย
หลังมีเปล่าเฮ้ยอะไร
ไอ อะไรอะ
เอามาเอามาเอามา
ไม่รู้กูเตรียมย่อกลับอ่ะ
เฮ้ยกุญแจนี่ไง
กูเตรียมย่อ
reaction room key
ให้เราหา
reactional
หาคีย์เหรอ
เนี่ยได้กุญแจมาแล้วอ่ะ
กูได้ฟิลมาแล้วเพื่อนเหลืออะไรอ่ะ
อันนี้เอาทางนี้เหรอ
เอาไปเอาไปใส่ปะ
ต้อง
อะไรอะห้องสองร้อยต้องกลับมั้งมาเอาฟิวเฮ้ย
ต้องกลับเหรอ
Get out of here
อ๋อต้องเติม
เหมือนมันจะต้องกลับออกมาจาก นั่นแหละกลับไปที่เดิมอ่ะ
กลับไปที่เดิมปะ
กลับปะกลับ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 
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเฮ้ยเอา
<laughs> ตีมันเป็นไงเมื่อกี้มันจับแกน่ากลัวปะ
พวกกูแม่ง
<laughs> น่ากลัวเลย
เออ
ตัวอะไรวะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายหัวโล้นๆอ่ะ
เฮ้ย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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีบไปดิรีบไปดิมึงยังมาดีทำไมอ่ะ
ไปดิเพื่อนไปไป
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยมึงกลัวอะไรกันน่ะ
ก็กลัวไงบอกแล้วจะเล่นจะเล่นแบบเนี้ย
ใจเย็นดีมันไม่ฆ่ามึงในชีวิตจริงหรอกไอ้เหี้ย มันไม่มีใครมาจับขามึงตอนนอนหรอกไอ้เหี้ย
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูบอกไม่เล่นเตะเก๋เตะเก๋ใส่กู
This door can be not open ประตูนี้เปิดไม่ได้แล้ว
เอ้ยต่อ
เนี่ยฟิลเพื่อน
ทำไงต่อ
ฟิลฟิลได้ฟิลละ
เฮ้ยเก็บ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 
ได้เก็บแล้วเก็บละ
มามาฟิล
ไปไปเอาไปแปะไปแปะ
ไป
เอาฟิลไปใส่ก่อนตอนเนี้ย
ห้องไหนวะใครจำห้องได้ไหม ใครนำดิ
ไม่รู้เดินหาแล้วก็เจอเพื่อน
นี่ไงห้องไฟปะเนี่ย
มามาตามมาตามมา
เอามาดิมาดิเดี๋ยวมาดิทำอะไรกันอยู่เอามาดิ
อยู่ทางเข้าพอดีเลยเนี่ย
น่ะ
มาเพื่อนกูใส่ฟิลแล้วเนี่ยมาขาด
ไป
ใครเยอะ
อันนึง
ครบยัง
อ๋อเนี่ยกูกูกูมาละกูละ
ขาดอันนึง
เนื้อเล่นกันหนึ่งต้องหาตรงไหน
ใส่ละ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 
เป็นยังไงครบแล้ว
เออไปไปลิฟต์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 
เฮ้ยครบแล้ว นี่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 
รีบรีบรีบมันจะมี jump scare นะ
ไปเปิดก็เปิดเด้อ
เปิดก็เปิดเด้อ
เปิดแล้ว
เอาไปด้วย
เอาไปไปเด้อ
อุ้ย
อุ้ยไปห้องต่อไปด่านต่อไป
อืมตื้อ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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไปอบปักกับน้ำสไตล์
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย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 
เอา ไอ้
โอ้ย
หยอกหยอก หยอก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 
ไอ้ที่นี่ชกแรงว่ะ
คิดเมย์แม่งแรงไงวะโว้ย
Lost the key
เอ อ
การทำกุญแจหายฉันทำกุญแจหายในห้อง
เฮ้ย
locker room and the locker isn't answer my call.
ไม่ได้
I'm starting to think this is
เฮ้ย
เฮ้ยแฉลงแฉลง
condition.
นี่มีมีมีนี่พลิกล็อกเว้ยพลิกล็อกพลิกล็อก
อะไรคือพิกล็อก
เอา
กูได้พลิกล็อกมา
มึงจะไปงัด มึงจะไปงัดบ้านใครอ่ะพี่ออกมา
เออ ไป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 
ไปห้องไหนอะได้ได้แฉลงมา
Activate room อุ้ย
อะไรอะเนี่ย
คิว กูได้ไอ้นี่มารูบิกมา
กูได้คิวกูได้คิวเหมือนกันเอ้ยเมย์ได้ด้วยว่ะชื่อเมย์นี่ว่ะ
แล้วคิวเอาไปทำอะไรได้
ไม่รู้จะไปใส่อะไรสักอย่างหรือเปล่า คิ้วคืออะไรอะรูบิกเหรอ
ไอ้บิกรูบิก
ถ้ารูบิกไปทำอะไรวะ
ไม่รู้อะ
ถ้าไปใส่ความเหมือนฟิวเพราะว่าอยู่นะ
เอ้ยตรงนี้มีไอ้เนี่ย ไอ้ตู้เซฟอะเพื่อน
เฮ้ยมีกุญแจเอ้ยมีมีมีที่ล็อกมีที่ล็อก
พี่ฟังเน็ตดับ
คอมพิวเตอร์นิวทาวเวอร์เอ้ยกูเจอคอมกับ ไอ้เนี่ยตู้เซฟอะ
เฮ้ยมีห้องวอร์ดหนึ่งวอร์ดสองอีกละกูว่าเราต้องหา
เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูได้แล้วเปิดประตูได้แล้ว
ไหนไหนเฮ้ยสวย
มาเอาอะไรอ่ะมันต้องมีอะไร
ประตูอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
ในนี้ดิ
แล้วไงแล้วไงต่อ
เฮ้ยเปิดล็อกก็ได้เปิดล็อกก็ได้เปิดล็อกก็ได้นี่ไงต้องน่าจะชิด
เราว่าเราต้องหา หาหาหากุญแจในนี้กูไปอ่านโน้ตมามันบอกว่ามีคนทำกุญแจหายในเนี่ย รออะไร
มึงลองเปิดดูดิ
เฮ้ย
เอ้ย I just have found the what
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้ กูได้คริสตัลกูได้คริสตัลกับกุญแจมา
seven
แต่
กุญแจห้อง
วอร์ดเจ็ดวอร์ดเจ็ด
มีบางอันที่
วัดเจ็ด
วอร์ดเจ็ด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 ตามมาตามมากูกูย่ออยู่
ยังเปิดไม่ได้อะ
ไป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 
กูย่ออยู่กูย่ออยู่วอร์ดเจ็ด
เอาไปว่าเจ็ด
วอร์ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด อันนี้น่าจะเป็นสิบ สิบ
ห้องห้องซักผ้าไอ้เฮีย
เจ็ดห้องไหนอ่ะแปด
เนี่ยต้องหาละต้องหารหัสอ่ะ
แปดอยู่เนี่ย
นี่ไงเจ็ดห้องนี้ห้องนี้
เพื่อนเนี่ยห้องเจ็ดห้องเจ็ด
นี่ไงห้องเจ็ดเนี่ยห้องเจ็ด
อ๋อ ไปละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเชี่ย หา อะไรวะ
I left the luxury room key
ใช่ลมมันแรงเหรอวะ
อ่า ฉันเอากุญแจห้องซักผ้าไว้ที่ไหนสักแห่ง
มี กล่องอะไรวะเนี่ย
มึงถามแบบ innocent จัดอะลม
มันควร
อ๋อ
แรง
มันควร
อันนี้เหรอ
วะ
<laughs>
อะไรอะ Library Room ห้องที่มีคีย์เหรอ
เออ มันบอกว่ามันเอ๋ว่ามันมันเอากุญแจห้องซักผ้าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งมันควรจะอยู่ในข้างล่างรูปซ่อนอยู่ในห้องอะไรอะ bean bag
ลืมกุญแจไว้ที่ห้อง ซักรีดไว้ในสักแห่งที่ไหนสักแห่งมันควรจะอยู่เดี๋ยวในภาพด้านล่างซ่อนอยู่ใต้
under bean bag
beanbag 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 คือที่อะไรอ่ะ
กูเจอแล้ว
โอ้สวยเพื่อน
แล้วนี่ไงเอดีเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ของเอ้ยกูโดน
แมลงสาบไอ้สัตว์
โดนแมงสาบกันมา
เอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วมันโดนกันทุกคนด้วยนะแมงสาบอะ
ไปเอ้ย ไอ้เหี้ย
เออ
ตกใจสัตว์เออแมงสาบ
อันนี้ห้อง มาแล้วเพื่อน
วิ่งมา
นี่คือมีเหรอวะ
ห้องซักรีดเฮ้ยใครไปเอาก็เอานะเพื่อนมามานี่มานี่ดิ
เลย
อะไรวะแล้วคิดสั้นแล้วคิดสั้นกูไว้
อยู่ไหนกันอะ
มามานี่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 ใครจะไปเอาก็เอานะ
ไหนวะเนี่ย นี่นะ เอาอะไร
เนี่ยมันควงให้มึงเห็นเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
มองขวยอะไรสัตว์ เอ้ยกูกูเก็บตุ๊กตามาด้วยเออเก็บได้อะไอโด
เฮ้ย
Official ทีซี
ไป เอาอะไรต่อ
เออ
Office ทรีแล้วเราไปที่ห้อง Office สาม
เฮ้ย เอ้าใครปิดที่อะไรเนี่ย
ปีแถวพ่อปีแถวพ่อ
เออ กูทืบแม่งเลยครับเลย
เอ้ยแล้วออฟฟิศสามอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
ต้องใช้รหัสว่ะ
มีรหัสด้วย เรายัง
หาร้านที่ไหนอ่ะ
เรายังไม่ถึงมันยังไม่ถึงไง ถึงเวลาต้องใส่รหัส
ออฟฟิศสาม
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเดินออกมาเดินมาตรงนี้นี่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 ออฟฟิศสาม
อ่าไปไปไป
อ๋อโอเค
อ่าตุ๊กตาบวกรูบิกบวกคริสตัลเท่ากับ
ไปมันว่าอะไร
cell room code
กูมีคริสตัล
มันบอกว่าถ้ารวมสองอย่างนี้เข้ากันอ่ะเราจะได้โค้ดของห้อง cell room อ่ะแล้ว cell room อยู่ไหนวะ
เออแล้วเดลอะไรอะ
ขาดอะไรขาดอะไรรูบิกมีแล้วไม่ใช่เหรอ
เดลอะ ขาดเดล
นี่ไงของครบแล้วเนี่ยวางคริสตัลตรงนี้ดิ
อะไร
เอาวางละ
คิตตันดิเพื่อนเออ
อ๋อวางละไหนวะ
นี่จะได้แหละสองแปดสาม
เป็นอะไรอ่ะ
ไหนวะอ๋อรหัสเนี่ยเหรอสองแปดสามอ๋อเอาไปไขนั่นปะไอ้ไข่ไอ้เป็นนั่นอะที่เป็นรหัสอะ
ใช่สองแปดสามครับ สองแปดสามมันบอกว่าให้หาห้อง
ใช่
cell room อะหาห้อง cell room มาไหนอะ
เอาไม่ใช่นี้เหรอ
อ๋อจำไม่ได้มันจะมีไอ้ที่แบบห้องหนึ่งที่แบบมันมีเหมือนกดกดกดได้อะ cell room อะ
ไหนวะ
ไม่ใช่
มันจะแบบเดินเดินไปมันจะมีห้องที่แบบให้กดรหัสได้อะกูจำได้มันเคยเดินผ่านอยู่นะ
ฝั่งนี้ปะฝั่งที่ไปบอร์ดอะบอร์ดแปดบอร์ดเจ็ดบอร์ดแปดอะ
ใช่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 
บอร์ดนั้นอะ
อ่า
นี่ไงนี่ไงใช่ปะ cell room นี่ไง
ใช่ใช่ สองแปดสาม
สองแปดสาม
โอเค
อืม
อุ้ย
อุ้ย
อืมห้องโคตรเครียดเลย
น่ากลัวจัด
โอ้โหเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อะไร
ไอ้บี
อะไรอ่ะ
เอ้ยเหี้ยถือมีสปาร์ตาเลยลองโดนเด็กช่างฟันนะไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เด็กช่างไอ้เหี้ยฟอร์มช่างด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนห้องนี้มันปิดตายไปกี่ปีแล้วนะอันนี้ปีไหนแล้วมันยังไม่ตายเหรอไอ้ตัวเนี้ย
มันมันปิดมาตั้งแต่หนึ่งเก้าสองแปดอะ
เออถ้ามันพังประตูได้
นี่ไงเลเวอร์คูดาว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ย อุ้ยอะไร อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่านะว่า
พวกคุณคือใคร
กูเป็นใคร
โอเคเตรียมวิ่งเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมาที่นี่
เอาดิวิ่ง
อ๋อ
คุณมาที่ <laughs> กูไปละไอ้เหี้ยกูกด
กูว่า
W รอแล้วเพื่อน
กูกดชิปแล้ว
เฮ้ยเนื้อสดสด
ต้องการเนื้อต้องการเนื้อเหรอ
ที่ we have a closer look มามองให้กูใกล้ๆดิอย่าไปไหนนะ
เออ
ไปไหนเลย
เฮ้ยแล้วให้กูเดินได้ยังไงไอ้สัตว์มันจะออกมาแล้วเนี่ย
เออ อุ้ย
เอ๊ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยประตูมันเปิดได้ด้วยทำไม
อุ้ย
โอ้แล้วกูอยู่ไกลสุดเลยอ่ะ
ปิดประตู
เอาเปิด
เอามึง
ห้องขัง
ประตูดิ
กูเข้ามาพ่อมึงอ่ะพี่มาพ่อ
ด้วยไอ้เหี้ย
ปิดปิดปิดเออไปวิ่ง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 
มึงอ่ะ
ต้องไปไหนอ่ะกูต้องไปไหนอ่ะ
เออว่าให้หาคอมพิวเตอร์
เออ
crack the code locate the vault
สาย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 
หาหาคอมหาคอมพิวเตอร์แล้วก็
มันมาแล้วเพื่อน
มันมาแล้วเพื่อน
locate
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน
จากนั้นวางแบตเตอรี่
มันมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
นี่ไงเพื่อน
อะไร
ค้นหาคอมพิวเตอร์
นี่ป้านี่ป้าคอมพิวเตอร์อยู่นี่ป้า
ปลดล็อกโค้ด
เนี่ย
เออเออเออมันมาแล้วทุกคน
โคตรอะไรวะ
มาแล้วหนีแล้ว
วิ่งเร็ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เพื่อน
วิ่ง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  เฮียโดนเด็กช่างไล่ตีเฮีย
ไปไงวะไอ้เหี้ย
มันวิ่งมามันวิ่งเพื่อนมันวิ่งเพื่อนมันวิ่งกูมันวิ่ง
โดนเด็กช่าง
หลบ
มา
เฮ้ยเราเราเอาโค้ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แล้วแม่งถือสปาร์ตาไล่ฟาดกูเฉย
เออ รันให้มันฟาดดิเพื่อนเผื่อมันหยุดไล่เรา
เออบอกมันอยากได้เนื้อสดๆอะตอกสดๆเสียบสดๆอะเพื่อน
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย
วิ่งมันมา
มันมาแล้วอะไรเฮ้ยมัน
มันมา
เดี๋ยวกู
ตามใครมันตามใครมันตามใครวะ
เดี๋ยว แล้วก็ปิดประตูใส่เลย
เฮ้ยมันใครเนี่ยใครเนี่ยใครใครเนี่ยใคร
เพื่อน กู กูอยู่ในห้องล็อกเกอร์คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้อยู่กับกูคือใคร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ใช่กูปิดประตูอัดหน้าใครก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ปิดประตูอ่ะ
เอ้ยมันไล่ใครอ่ะเพื่อน
เออกูไม่รู้
แล้วกูอยู่ใครสามคนไม่รู้เนี่ย กูอยู่สามคน
กูเองอ่ะคนนึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เจอผี
ไอ้มัน
กูหลบอยู่คนเดียวแม่งเอ้ย
ไอ้ตีมันดุ้งไอ้ตีมันดุ้งตีด้วย
โดนเพื่อนทิ้งไอ้เหี้ยโดนเพื่อนทิ้งหมดเลยอ่ะ
ว้ายมันมา
เอาได้
มันมามันมา
เปิดมาไอ้เหี้ยเจหลบมุมโหดอยู่ไอ้เหี้ย
เออ
เปิดมาเข้ามุมเรือบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยอยากรู้เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
แปดหกสอง กูได้แบตเตอรี่มาแล้ว
เพื่อน
เออเอาไปใส่เอาไปใส่
ด้วยด้วยไง
เพื่อน
เอาไปใส่ที่ห้อง control room เพื่อน
ใครเนี่ยใครเนี่ยกูอยู่ใครไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่ไหนวะ
วะ
ว้ายว้าย
เนี่ยมันวิ่งไล่ใครไปวะน่ะ
ไอ้คีคีไม่เอาทรงเลยไอ้เหี้ย
มันวิ่งไล่ใครไปวะน่ะ
เออแล้วมันอยู่หน้ากู
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรกูตายเนี่ย
เข้าห้องเรียนก่อนแล้วกันกู
เออทำไมตัวกูสั่นอ่ะทำไมหน้าจอกูสั่นไม่หยุด
เอ้ยไม่ไม่ จ้า
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ถ้าวิ่งมันโคตรเด็กช่างอะกูไปดูอยู่ข้างหลังมันเดี๋ยววิ่งไล่เฮียตะวันอะ
แล้วกูแล้วกูอยู่กับใครในห้องเรียนเนี่ย
งู
กูนี่แหละกูกูเอง
ห้องซักผ้าใครเนี่ยห้องซักผ้าใครเนี่ย
เออกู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 เองกูเอง
โอเค
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปดีกว่า
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงได้รหัสยังตีเข้าไปดิ
กูไม่เห็นไหมมึง แม่งวิ่งวิ่งไล่ไอ้ตะวันโคตรเด็กช่างเลย
เราไป
อย่างชอบ
เออ
ไอ้เหี้ย
มันไปดิ มันมันไปทางไหนวะออกขวาแล้วกูออกมาออกมามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พวกมึงอยู่ไหนเพื่อนพวกมึงอยู่ไหนกัน
ในห้องแบตเตอรี่อ่ะเพื่อน
ห้องแบตเตอรี่คือห้องไหนเพื่อนมารับด้วยดิ
เออ
เนี่ยกูเอาแบตมาให้พวกมึงแล้วเนี่ยต้องไปไหนอะตามกันไปดิ
ไปดิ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 
ไปหาคอมพิวเตอร์มั้งใส่ถ่าน
ไอ้ฝูงเนี้ยแตกเดี๋ยวว่าแตกฝูงอ่ะ
ใช่ เราเราจะต้องแบบอุ้ย
นี่ไง ยุดยุดใส่มันยุดยุดยุดใส่
มันให้กูกดใช้คืออะไรอ่ะ
เอาถ่านใส่ปะ
รอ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 มันหมุนไปตรงช่องอ่ะเหมือนเดดบายอ่ะเพื่อน
เฟส อุ้ย มึงไปปิดประตูดิมึงไปปิดประตูดิ
กูปิดแล้วนะเมื่อกี้
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ย
ศูนย์หกสองหก
นี่ไง โค้ดศูนย์หกสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตอนหนึ่งคุมคุม
นี่ไงนี่ไง
เอ๊ะ cover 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 ไป
โอเค
คนดูหลังอยู่เพื่อนดู
cover ไป
เฮ้ย
หลังเพื่อน
cover ไป
มาแล้ว
ดูหลัง
มาแล้วมา
มาแล้ว
อยู่เพื่อนดู
แล้วมาแล้วมาแล้วขอนี้ขอนี้ขอนี้
มาแล้ว
มายังมายังมายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอละ
ขอนี้
เฮ้ยใครปิดประตูวะใครปิดประตู
มาจริงมาจริงเอ้าจะปิดประตูหาพ่อ
ใครปิดประตูไอ้เหี้ย ใครปิดวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พวกมึงเป็นใครเนี่ย
กูกำลังถอดรหัสเลย
โอ้ยเหี้ยนี่อย่าฆ่ากูไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยว
รหัสอะไรรหัสอะไร
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เออ
ตะวันดูตะวันตะวันดูตะวัน
สี่เจ็ดสี่ศูนย์ เดี๋ยวกูใส่เอง
ตะวันไปดู
สี่เจ็ด
กูเห็นแล้ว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 
เจ็ด สี่ศูนย์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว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 
ได้เพื่อนได้แล้วได้สามอันละ
มาแล้วมาแล้วเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
ไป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 ห้องอื่นไปห้องอื่นไปห้องอื่น
เข้าห้องก่อน
ไปห้องอื่นก่อน ไปไปไปหาต่อหาต่อ มานี่มาเนี่ยห้องน้ำ
ไม่อยากทำสบู่ตกนะตรงเนี้ย
ไปไปหาคอมต่อ
ยี่สภาพแม่งมองอย่างยากเลยสุด
อืม
เออ เอ้ยห้องน้ำเอ้ยมาดีดิเข้ามา โถเหล่กูดิไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ
ต่อไปคอมเอ้ยขัดเนี่
เฮ้ยเราเลยเฉยนี่ไง
ตาหย่อ
ยเนี่ยเจอคอม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สูเต
เพื่อนเดี๋ยวกูถอดเอง
เออ
cover cover ไว้ cover ไว้
ครบอยู่เพื่อนเพื่อน ครบอยู่ อยู่ไหนวะดูซ้ายคนหนึ่งกูดูหน้ากูดูหน้า
เออกูดูซ้ายให้
เดี๋ยวไปล่อมันมาดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดไอ้สัตว์
ใครเข้าประตูแล้ว ดูซ้ายดิดูซ้ายคนนึง
โคไว้โคไว้โคไว้
เราต้องใส่แบตเตอรี่กี่อันนะ
มันอยู่ไหนวะ ใครย่อวะไอ้เหี้ย
โอ้อยู่กับกูเนี่ยแหละ
ไอ้มึงรออะไร
<coughs> ไม่รู้อ่ะมันมาพวกกูเข้าห้องอ่ะ เหี้ยภาพกูดูยากยิ่งหาย
พี่เยอะ พี่เยอะกูพี่เยอะกู
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรยากเลยถอดรหัสเนี่ย อืมได้ละ
มันถอดรหัสยังไงวะ
หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสอง ได้แล้วเพื่อนแบตสี่ก้อนตอนเนี้ยอยู่ในตัวกูอะ
อีกก็เดี๋ยวเอาเอาไปใส่ที่ห้อง
ไปไปหาต่อหาต่อหาต่อ
control room ก่อนปะ
มันมันมันมามากี่ก้อนมากี่ก้อน
ไปห้อง control อยู่ไหน
ไม่ไม่รู้
ว่าสี่ก้อนเหรอว่าอะไร
ไม่รู้แต่ตอนนี้มีสี่ก้อน
ว่าน่าจะสี่ก้อนมั้งไม่น่าเอาเยอะหรอกเกมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอมีห้องนี้อยู่อ่ะยังมีห้องเนี้ยที่ว่ายังไม่ได้เอา มีห้องเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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  เดี๋ยวกูเอาเองครบหน่อยครบหน่อย
โอ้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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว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 
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยวงแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนายมานายมา
ไอ้เหี้ยวงแตก
นายมา
โอ้ โอ้โอ้ย
เอ้ ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้วกูอยู่คนเดียวไอ้
วงแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มานี่มึงอยู่ไหนวะ
เหี้ย ห้าหก ห้า
โอ้ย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 เฮียกูกำลังออกประตูไอ้สัตว์ออกอยู่หน้าประตูพอดีไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันไล่กูมันไล่
เฮ้ยมาแล้ว
ไปไหน
กู
ไปไหนใคร
มันไล่กูมันไล่กู ไล่กู
เอ้ย
ไอ้เรียกใครอ่ะ
มึงอย่ารอนมาดิไอ้เหี้ย
เอามันเข้าห้องได้เฮ้ยเพื่อนมันเข้าห้องได้
เอ้ยอย่า
ห้องได้นะไม่ปิดประตูอุ้ยมันมามันมา
เอ้ยกูได้แบตกูได้แบตมาแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ากูได้แบตมาแล้วได้แบตมาแล้ว
มันเข้าห้องได้แล้วเพื่อน
เข้ามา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 ปิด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 
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมามันมาไอ้เหี้ยมันมามันมามันเข้า
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
น่ากลัวยังวะ
ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
น่ากลัวยังวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาตายกัน
โอ้ยเออมันเข้ามาได้ยังไง
ไอ้เหี้ยโดนเส้นกูจัดเลย
ไอ้ตีมึงอย่าตายตีแบตตัวมึงเยอะตีอย่ามึงอย่าตายตีตี
ยอด
กูจะตายไม่ได้ไอ้เหี้ย
save หน่อย ตี save หน่อยตีมึงมึงออกไปไหนมึงให้เพื่อนเช็คก่อน
ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูได้ไงวะไอ้สัตว์
มึงอย่ามั่วตีอย่ามั่ว
เจอละ
ไปไหน
นี่เขากูใส่ครบแล้ว
เว้ย
เนี่ย
เพื่อน
เฮ้ย
ไปไหนเพื่อน
หนี
เปิดประตูให้แล้วเพื่อนกูเปิดประตูให้แล้วเพื่อนไป
หนี
แล้วประตูอยู่ไหนแล้วประตูอยู่ไหนเพื่อน
เลยหนีเลยเพื่อน
กูจะรู้ไหมอะ
พวกมึงอยู่ไหนนี่ใครเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยมันมามันมา
เอ้ยแม่ง
มันมา
แม่งเอ้
ลงลิฟต์
ยเป็น
มันมา
เป็นกูที่โดนซะงั้น
ใคร
เฮ้ยลงลิฟต์ลงลิฟต์เราต้องลงลิฟต์
ไอ้เหี้ยเปิดประตูให้คนอื่นไอ้เหี้ยตัวเองตาย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยเออกูว่าอยู่แม่งหนี ไปแต่กูนะซัดนรก
โอ้ มาแล้วกูรอดโอ้ย
แต่ระหว่างเกมได้ไหมวะเนี่ย
ไม่น่าได้มั้ง
นี่ทางออกเจอแล้วกูไปก่อนละพวกโง่
เออไม่ได้ละเนี่ย
เออกูไปแล้วพวกโง่ไปเร็ว บาย
อยู่ไหนกันนะเพื่อน
แล้ว เมย์เราต้องไปไหนเมย์ตามทางไปเปล่า
ไม่เหรอไม่รู้เดินเดินไปเรื่อย
เออเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
ๆทางไม่ยังหลอนเลย
เออมันคงไม่มีตัว
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเพื่อน
อะไรเพื่อนไหนกูไม่เห็นสักตัวเลย
เอ้ยมันวิ่งไล่กูอยู่เนี่ย
กูไม่เห็นมึง
เอากูโดน
เอ้า มึงเดินถอยหลังเหรอ
เออมันมันวิ่งไล่กูข้างหน้า
แต่กูไม่เห็นนะ กูไม่เห็นเลย
You have escaped เอ้ยมันของกูได้กูได้ฉากจบหนึ่งอ่ะจบแบบธรรมดา มึงลองเดินไปเรื่อยๆดิ
จบแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อมันได้ฉากจบไม่เหมือนกันเหรอ
พวกมึงออกทางไหนกันวะไอ้เหี้ย
ลงมึงลงมันต้องลงลิฟต์มาชั้นหนึ่ง
อ่า ไอ้เหี้ยแปลว่ากูเดินไปกูต้องโดน jump scare ใช่ไหม
เออชั้นหนึ่งแล้วไปไหนต่อ
ก็เดินหาทางออกแค่นั้นแหละ
มึงว่าเนี่ย
เออเพื่อนใช่เพื่อนกูเอง
มันมีจาก jump scare ข้างหน้าเพื่อน จะไปเดียว
ไอตอนแม่งหลอนจัดไอ้
ไปไงอ่ะ
มันต้องมันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนอ่ะเราต้อง
เหี้ย
มึงก็ไปดิมึงก็ไปดิมึงก็ไปดิเหี้ย
โดนอ่ะ มันจบไปใช่ไหมจบไปใช่ไหมเอาเกมปะกูเอาเกมเลย
เอาอะไรอ่ะ
เออออกเลยมันจบแล้ว
แล้วออกอะไรอ่ะ
ก็เถอะเหี้ยไปก็ได้
คือตอนจบกูโดนผี jump scare อะแล้วกูก็จบเลย
คืออะไรวะน่ะ
มาละ
ไอ้เฮียมันไล่กูแล้วกูไปไง
เออ เออกูโดนซะกูต้องโดนอ่ะยอมโดนก็ได้เฮียน่ากลัวจะเลยไอสัตว์วิ่งโคตรน่ากลัวไอ้เฮีย